พฤษภวันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่เส้นทางจักรวาลที่ได้วางไว้ในช่วง ยี่สิบแปด กันยายนจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นช่วงที่พระพุธโคจรในกลุ่มดาวราศีตุลเป็นผู้ เปิดทางแห่งสติปัญญา การสื่อสารการเจรจา ได้ย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีตุลนะครับอยู่ไม่กี่สัปดาห์ นี่คือการเดินทางของดาวที่จะสะเทือนชีวิตประจำวันการงานและสุขภาพของคุณอย่างลึกซึ้ง พื้นฐานของดาวพุธคืออะไร ดาวพุธคือการคิด การเจรจา การเขียน การคำนวณ การวิเคราะห์ ที่ไหนมีพุธที่นั่นจะมีเรื่องของข้อมูล ความคิดและคำพูด พุธเป็นเจ้าเรือนที่สองและเจ้าเรือนที่ห้าของคุณ นั่นคือทรัพย์สิน การเงินรายได้คำพูด เรือนที่ห้าคือความคิดสร้างสรรค์บุตรความรักการลงทุน ดังนั้นดาวพุธคือสะพานเชื่อมระหว่างเงิน ความคิดสร้างสรรค์ ความรักการลงทุนของชาวราศีพฤษภ ดังนั้นเมื่อดาวพุธโคจรในกลุ่มดาวราศีตุลในเรือนที่หกคืองานประจำสุขภาพภาระคดีความหน้าที่ลูกน้องหรืออุปสรรคเล็กๆแปลว่าช่วงนี้เรื่องเงินความรักความคิดสร้างสรรค์ของพฤษภจะถูกพาไปเชื่อมกับงานประจำสุขภาพและหน้าที่ดังนั้นผมแบ่งเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้คุณไม่ได้มาง่ายๆ แต่จะมาผ่านงานหนักและความรับผิดชอบที่มากขึ้น <coughs> การเจรจาเรื่องเงินกับเจ้านายลูกค้าเด่นมาก มีสิทธิ์ได้ข้อตกลงใหม่หรือโบนัสเล็กๆ หรือถ้าใครทำธุรกิจรายได้ขึ้นกับการบริหารทีมลูกน้อง ถ้าคุมไม่อยู่เงินก็รั่ว หรือแปลอย่างนี้ก็ได้ บางคนเนี่ยนะครับจะเสียเงินไปกับสุขภาพตัวเราหรือคนใกล้ตัว มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าภาพเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ใครที่มีเจ้านายเจ้านายสั่งงานใหม่พร้อมผลตอบแทนหรือช่วยเหลือให้ผลประโยชน์บางอย่าง ลูกค้ารายใหม่เสนอโปรเจกต์ที่กำไรดี แต่คุณต้องลงแรงจัดการเยอะ ถ้าไม่วางระบบรายได้จะติดขัด บางคนลูกหลานลูกน้องบุตรบริวารเจ็บป่วย ฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะฮะจะเจอประเด็นเวลางานสุขภาพที่ต้องทำให้คุยกัน ถ้าคู่ของคุณช่วยทำงานจะกลายเป็นจังหวะพัฒนาความสัมพันธ์แม้ว่าคู่เจ็บป่วยคู่จ้องจับผิดด้วย ถ้าใครละเลยงานไม่ใส่ใจสุขภาพความสัมพันธ์อาจตึงเครียด คนโสดจะพบรักผ่านที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานหรือคนที่เกี่ยวข้อง กับสุขภาพนะด้านหมอนักกีฬาหรือเทรนเนอร์นะครับ มันอาจจะแปลอย่างว่านะครับ เดือนนี้เน้นระบบและการสื่อสารจะมีเอกสารรายงานและการประชุม นะฮะในช่วงนี้นะครับบางคนอาจเกิดเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสาร คุณอาจได้รับมอบหมายเป็นตัวกลางเจรจาหรือผู้แก้ปัญหาให้ใครบางคน ถ้าคุณทำงานออนไลน์คอนเทนต์การเงินการสอนจะเด่นมาก ในช่วงนี้นะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นว่าบางคนได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องวางระบบทั้งหมด หรือมีโอกาสได้งานพิเศษจากเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องเก่า บางคนต้องระวังคำพูดเพราะพุธในเรือนที่หกทำให้คำเล็กๆบานปลายเป็นปัญหาได้ฉะนั้นพุธในเรือนที่หกต้องระวังความเครียดระบบระประสาทลำไส้และระบบทางเดินอาหาร ถ้าคุณทำงานมากพักผ่อนน้อยจะป่วยง่าย แต่ถ้าคุณหันมาจัดการสุขภาพจะได้ผลทันที เริ่มฟิตเนสลดน้ำหนักคุมอาหาร ดาวการเงินอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะเสียเงินไปกับการเจ็บป่วย การซื้อยา หรือการเจ็บป่วยของคนใกล้ตัวหรือตัวคุณก็ได้ ให้ไปทำบุญบริจาคยาแก้ดวงนะครับบางคนเกิดคดีความทางการเงิน ใครรอเงินจากหนี้กับการกู้ยืมจะสำเร็จพุธคือบทเรียนเรื่องสมองและการคิดอย่างเป็นระบบเรือนที่หกคือบทเรียนเรื่องวินัยดังนั้นจักรวาลกำลังบอกคุณว่าถ้าคุณไม่จัดระบบชีวิตวินัยและสุขภาพคุณจะเสียเงินเสียงานเสียความรักแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตช่วงนี้ฝึกจัดระบบวางแผนและสื่อสารอย่างชัดเจนคุณจะสร้างความมั่งคั่งระยะยาวคือต้องโฟกัสเรื่องเอกสารนะเอกสารอาจจะผิดพลาดหรือทั้งซ้ำๆหรือแก้ไขใหม่หรือมีคนผิดคำพูดกับคุณแม้คุณไปพูดไม่ดีใส่ใครบางคนเพราะนั้นเคล็ดมงคลหนึ่งทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ สองใช้ของสีฟ้าสีเขียวขาวเสริมพลังพุธในราศีตุล สามเขียนตารางชีวิตใหม่และทำให้เป็นนิสัย นั้นนะครับให้คุณย้ำเชิงจิตวิทยากับตัวเองในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้เพื่อเชื่อมพลังงานของดาวพุธความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการทำงานอย่างมีระบบถ้าคุณสร้างระบบได้คุณก็สร้างอิสรภาพได้นั่นนี่คือเดือนตุลาคมในช่วงยี่สิบแปดกันยาเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยาไปเนี่ยนะจนถึงไปปลายตุลาเนี่ยนะฮะมันจะมี สองตุลาเนี่ยดาวพุธ อ่าตรงนี้ดาวพุธย้ายแล้วสองตุลาเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยนะจะย้ายเข้าจุดสหัชชะดาวลาภะเป็นมหาอุดในจุดสหัชชะยิ่งมีการคบค้าสมาคมกับคนในวงกว้างมากขึ้นเท่าใดจะเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้น นั้นนะครับพยายามสร้างเครือข่ายบางคนได้เครือข่ายกว้างขึ้นมากขึ้นนะครับตอนนี้พฤษภเนี่ยดาวราหูเนี่ยเป็นเกษตรไปจนถึงพฤศจิกาปีหกเก้าบางคนเปลี่ยนงานบางคนได้ขั้นได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้าบางคนเกิดธุรกิจใหม่ ฉะนั้นนะครับช่วงเวลานี้นะครับสั้นๆนี้เป็นช่วงที่คุณจะถูกทดสอบผ่านงานประจำสุขภาพและการสื่อสารแต่ถ้าคุณยืนหยัดด้วยวินัยและจัดระบบชีวิตให้ดีพุธจะกลายเป็นดาวที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งและสุขภาพที่แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม และถ้าคุณ เกิดราศีกุมราศีพฤษภเนี่ยนะครับ อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้รีบทำนะครับและสร้างความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวให้มันมีการสมาคมติดต่อให้มากนะเพื่อเพราะว่าพฤหัสมาอยู่ในจุดเชื่อมต่อใครทำโซเชียลออนไลน์หรือทำให้ตัวเองให้มีการเชื่อมต่อเยอะๆเนี่ยนะครับจะเป็นลาภผลเป็นโชคมหาศาลนะครับบางคนได้เครือข่ายได้เพื่อนแล้วนำลาภผลนำโชคลาภมาให้และนี่คือภาพรวมดวงคุณในช่วงนี้นะครับจำไว้นะครับนะครับว่าดวงดาวเป็นเพียงพลังงานเบื้องบน แต่ชีวิตจริงจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับพลังงานใจและเครื่องมือที่คุณเลือกใช้หลายคนถามว่าแล้วเราจะปรับพลังงานยังไงให้ดวงดีขึ้นจริง นะครับก็มีหลากหลายศาสตร์หลากหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักโหราศาสตร์การเงินนะครับถ้าใครอยากจะเรียนนะก็ยังเปิดอยู่นะครับในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีคุณนะก็จะพาคุณปรับเปลี่ยนพลังงานเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งก็ทักหาแอดมินหรืออาจจะใช้ศาสตร์ในเชิงของการตั้งเจตจำนงนั่นคือเครื่องรางเครื่องรางเนี่ยมีหลากหลายวัฒนธรรมกรีกโบราณก็มีนะครับเมโสโปเตเมียนะฮะอินเดียโบราณนะครับ สายพระเวทต่างๆนะจีนนะก็มีเครื่องรางกันทั้งนั้นเครื่องรางเนี่ยเป็นตัวแทนการเชื่อมพลังงานกับจิตใต้สำนึกถ้ามองในเชิงจิตวิทยา ต้องบอกว่า คือถ้าใครบูชาเครื่องรางเนี่ยเคล็ดลับง่ายๆคืออย่าบูชาด้วยใจกังวล นะฮะลังเลนะฮะมันก็จะสิ่งไม่ดีก็จะไหลเข้ามาแต่ถ้าบูชาด้วยใจที่อิ่มเอมอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะฮะมันก็เหมือนการเชื่อมพลังงานนะฮะแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะฮะนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะอย่างดรโจดิสเพนซาพูดไว้ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานคุณเปลี่ยนชีวิตได้ นี่แหละครับนะครับคือเหตุผลที่เกจิโบราณนะฮะ หรือแต่โบราณหลากหลายวัฒนธรรมเขามีเครื่องรางกันนะสำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางนี่คือพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุ เพื่อให้เป็นกุญแจเชื่อมพลังดวงดาวพลังจักรวาลและพลังใจของคุณให้ตรงกับความมั่งคั่งโชคลาภและโอกาสใหม่ๆบอกเลยนะครับรุ่นนี้ไม่ใช่ธรรมดามีลูกศิษย์หลายคนที่บูชาไปบางคนจิตตั้งมั่นเพียงยี่สิบเอ็ดวันอยู่ๆก็ได้เงินก้อนใหญ่เกือบล้านเข้ามาอย่างเหนือความคาดหมายคุณอยากเริ่มต้นสร้างพลังงานใหม่ให้ชีวิตถ้าคุณอยากเปิดโลกแห่งโอกาสการเงิน ความรักการงานหรือแค่ต้องการมีที่พึ่งทางใจให้มั่งคั่งนี่คือโอกาสของคุณนะรีบจองนะอันนี้จะหมดแล้วนะพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุก่อนจะปิดรุ่นเพราะสร้างจำนวนจำกัดนะเพื่อคงพลังงานแท้จริงเอาไว้นะครับคือเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะฮะของแต่ละบุคคลนะนะครับแต่ถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์พลังงานมันเหมือนการตั้งเจตจำนง นะครับ เชื่อมเข้าไปกับจิตใต้สำนึก อย่างคนนี้เขาบอกว่า บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกมาเนี่ยมีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยนะฮะหนึ่งแสนบาทพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเก้าแสนบาท คนนี้เขาบอกว่า เขาถูกหวยเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับนะสำหรับท่านใดอยากได้วัตถุมงคลนะครับเอาไว้เชื่อมพลังงานกับตัวเองก็ทักหาเป็นรุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีสั้นซ้ำสวัสดี